ผมรองคนเดียวแม่หันมาเจอจังหวะพอดีเลย วิ่งกางเกงหลุดเลยอ่ะไม่น่าเชื่อ
เลอ
เออพี่ตั้ม
ชนะไอ้แปมได้นี่เสมอ
เก่งหลุดเลยวะ
ไม่ใช่หอบไข่ไม่ทันเลยเมื่อกี้
ตัวนะ
หอบไข่วิ่งเลย เฮ้ยอะไร หอบไข่วิ่งไม่ทันเลยโอ้ยขำมากเลยเมื่อกี้
ยืดขามัน
ไม่ยกขา ขาเล่นตรงไม่ได้พี่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวก็หาด้านนอกตายแล้ว มือพันนี้
เดินตาเดียวเดินตาเดียวมันไส้
อยากจะเขา
เอามาไปที่โอโถเอ้ย
เฮ้ย
ไม่จับกินนู่นจะกินนี่
เอ๊ะเป็นสัมมเนร
โอ้ ยมันเก่ง
ตายแล้วไม่ใช่
เขาเป็นเจ้าวาด
จริงๆเว้ยข้างนอกเนี่ยมันเก่งจริงๆเว้ย
ไม่ใช่เลยเมื่อกี้กินเมื่อกี้เอามาขึ้นไปก็แต้มเดียวก็ชนะแล้วอ่ะ
เอ อมันเก่งจริงๆเว้ย
ไม่ไม่เข้าใจเลยเมื่อกี้
เก่งจริงๆเว้ย
โอ้โถเอ้
มันเก่งจริงๆเว้ย
ย เดินไม่เสียเวลาเดินอย่างเงี้ยเดินแต้มอย่างเงี้ยเดินเนี่ยหมาก
มันเก่งจริงๆเว้ย
เอ๊ะทำไมข้างนอกหงุดหงิดวะ
ไม่เมื่อกี้มาขึ้นไปจับนี่ก็จับนู่นไปจับมานี่ก็กินจบเดี๋ยวเดี๋ยวก็เนี่ยเดินแบบนี้แล้ว
อยากเดินแบบนี้
ตีเขาแบบแบบกี้แล้วบุกนี่เลยอย่างเงี้ย
ไม่ได้กิน ทำไม่ได้ กิน
โอ้ยกดต้องกดอย่างเดียวเลยเว้ยไม่ได้โจมตีอะไรแล้ววะ
เขาก็เขาอะไรพูดเลยไม่ได้กิน
ไม่ได้โจมตีอะไรเลย
ลมพัดเย็นดี
ยังไงยังไง
อ๋อ
ไม่ได้
อ้
แล้วกลับแล้วก
เออ
าว
ลับ ชักเลย
อ้าว
ชักเลย
มายังไงยังไงจ๊ะ
โอ้ยมาเร็ว
ยังไงจ๊ะ
เดี๋ยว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 นี่ตามมาใช่ไหม
เร็วๆ
มา
ไม่รู้
มายังไงก่อน
ไม่รู้ ก็เดินไปสิ
ไม่รู้เออเดินมาเด็ก
ก็เดินไปสิ
ก็เดิน
ใช่แล้วไม่เชื่อตามที่เราเดินเนี่ย
ลุก ลุก
เออม้าหมดแล้วเหรอ
น้ำหมดจ้า
ม้าหมดนะม้าหมดนะให้กายบอกม้าหมด
อ้าวหมาหมดอดสนุก
เฮ้ย
ม้าหมดม้าหมดนะ
ตายแล้วแพ้ เราหัวเราะย่อเอาอีกแล้ว
ม้าหมด
หัวเราะยา
เอา
ม้าหมดนะจ๊ะ
ได้มาตัวหนึ่งมาอยู่
ฝั่งนู้นยิงไปเลย เอาตัวรอดก่อนตอนนี้ ฝั่งนู้นยิงไปเลยเอาตัวรอดเลย
โอ้ ยหมากอย่างนี้หมากเตะก็เดินหนีทำไมอะ
เออ เอาตัวรอดไปเลยเออ
เอามาขึ้นมาสิ เออ
สอนไข่วะเนี่ยน่ารำคาญว่ะ
เอ้ยไม่ต้องสอน
น่ารำคาญว่ะดูหน้าปู
เอ้ยน่ารำคาญด้วย
เออ
แล้วดูดูหน้าปูแล้วหน้าปูหน้าเบี้ย
สอนอยู่นั่นแหละแพ้เขาจะให้ลงมาก็ไม่ลงโอ้ย
ถ่ายรูปเออ ถ่ายรูปนี้
สอนอยู่นั่นแหละ
สอนจดบนอยู่ได้เออ
โธ่ปัดโถเอ้ย
เฮ้ยมันโถ่เอ้ย
โมโหเว้ยเรียกขึ้นหน้าเว้ยเอาเอาเอามากดได้ไงวะไม่อนุญาตเฮ้ยกินนะเออเออเออมาดิ
เฮ้ยโชว์มีม้าเหรอ
นี่หมาเทวดาเออเออคืออะไรอะไรอะไร โดนนั่งหน้าบูดแล้วจ้ะ
นั่งหน้าบูด
กินเข้าไป
นั่งหน้าบูด
เออ นี่นี่
เด็ด
นี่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 ถอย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 
นั่งหน้าบูด
get out get out get out get out
ถอย ถอย เดี๋ยวดาว
เออมีความสุขเว้ยเออ
กินเบียร์น้ำไหมป่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้ อะไรวะ อ๋อมาโจมตียังไงเรามีตัวทำกินดิ
อ้าวไม่กินเลยเหรอ
เออไม่รู้เขา อ๋อจะกิน กินปลา
บ้านนา
โจดันหลังไว้โจ โจดันหลังไว้
หลังหักหลังหักเหรอ
โจดันหลังไว้โจ เร็วดี
เอาเรือไปผูก
รู้อยู่แต่ไม่เอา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 เห็นอยู่แต่ว่ามันก็ได้อยู่
ดันหลังไปก่อนเร็วๆ
เอ้ยอย่าไปทำตามมันก็นี่เขาบอกนี่แน่จริงอ่ะ
เยอะ
บ้านนา
เพื่อนมันว่า ตาย ก่อนจากบ้านนะ
เฮ้ย
เพื่อนมันว่า ไอ้ช้ำสวง ทำอะไรมันไม่ได้เขาต้องไปกันไว้เออไปกันไว้
กันไม่อยู่ดิเอ้า
ลุก
เออ เออเหรอ
เอาเสมอ
เอาเสมอเรื่องอะไร
ไม่เหมอหรอก มาลูกก่อนโอ้
เอามาลุกอะไรล่ะพี่เขาลุกเราอยู่เราต้องกินเขา
อ๋อใช่ใช่ใช่
เอออย่าเพิ่ง
ไม่เป็นไรกินไปเลยเดี๋ยวมาปิด
เออ
ลุก
อะไรวะ
ลุก
กี้เราต้องเอาขุนกินนี่หว่า
ลุก
หาทางเอามาปิดหาทางเอามาปิด
เราจับ มันปิดยังไงเขาลุกต่อเนื่องพี่
ยกม้ามา ก็ให้เขาให้เขาเดินลุกไปดิ มันต้องมีตาเราบ้างเหรอวะ
เฮ้ย มันไม่มีอะดิ
มันต้องมีสักตาดิ
มันไม่มีเขาลุกไม่หยุดเลย
เป็นไรเขาลุก เออ
เออ
โอ้เนี่ยมาสอนอีกนะน่าเบื่อว่า
อ่ายุ่ง
เออสอนอยู่นั่นแหละน่าเบื่อว่ะไม่เอาไม่เอาแต้มนี้ผมไม่เอา
ป้า
ลุก
เออไม่เอาแต้มนั้นผมไม่เอา
เออ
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 เออให้เขากินไปให้เขาลุกอีกที
เออ
สอนมาสอนอยู่นั่นแหละ
ลุก
น่าเบื่อว่ะ เออเออ
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
อ๋อ
ลุก
เออ
ออกไม่ได้ทีนี้
ออกไม่ได้เลยทีนี้
สอนอยู่นั่นแหละน่าเบื่อว่ะ
เอ
เอ้
อไม่ได้ทีนี้
ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ไม่ บ้าเอ้ยไม่หยุด้
โอ ย เรียบร้อยกระดูกคนละเบอร์จริงๆกระดูกคนละเบอร์เมื่อกี้ก็ขึ้นไปก็ถูกแล้วดื้อไงดื้อ
เอ้ย
ดื้อ
ไม่เอาเขาเดี๋ยวหาว่าแต้มนอกไงผมไม่ชอบมันก็คือเขาสอนน่ะ
ไปได้ไง
ดื้อ
เออ
อย่าไปลง
ไปไปเหม่อแล้วเหม่อแล้ว
เขาสอนน่ะ คือทำไมผมต้องเดินตามเขาเขาต้องเดินตามคือแต้มนอก
เออ เออ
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 แล้วใครใครอยากเดินวะแต่ที่พอเรามา
นักหนาว่ะ เดี๋ยวนักหนา